วันนี้จะสอนทำคัพเค้กนะคะ
Wow.
เรามาทำคัพเค้กกัน เดี๋ยวก็จะผสม เราก็จะมีไข่ไก่นะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ จะเทลงไปในนี้ต้องชัวร์ว่าเช็ดสะอาดแล้วนะคะ ไข่ไก่นะคะ เบอร์หนึ่ง ถ้าชั่งน้ำหนักก็ หกสิบ กรัมต่อหนึ่งฟองนะคะ เราจะใช้ สาม ฟองค่ะ ต่อหนึ่งสูตรนะคะ วันนี้พาตีหนึ่งสูตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำตาลลงไปนะคะ ที่จริงถ้าเราใช้เป็น ชามสแตนเลสตะกี้นะ เวลาที่ก้อยทำงานใช่ไหมคะ ก็จะชั่งลงในนี้ลงใน ลงในตาชั่งเลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เราก็ใส่แล้วก็กดให้มันเป็นศูนย์ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่เนี่ยใช้สามฟองนะ แล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาล หนึ่งสูตรเนี่ยวันนี้ใช้แค่เจ็ดสิบกรัมนะคะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสามฟอง น้ำตาลทรายเจ็ดสิบกรัม วันนี้ขอเป็นสูตรปกตินะคะ ขอเป็นสูตรปกติไม่ได้ healthy นะคะ เดี๋ยว วันหลังค่อยมา healthy แล้วกันนะ สูตรปกติน้องแบบนิ่มๆเด้งๆแบบนี้นะคะ ไปแล้วทีนี้นะ อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ มันเป็นสารเสริม เอส พี นะคะ เราจะใส่ลงไปด้วยนะ ปกตินะ สูตรที่ก้อยสอนนะคะ จะไม่ได้มีการใส่สารเสริมอะไรเนื่องจากว่าคือ สูตร สูตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิฟฟ่อนสปันเค้กที่สอนอยู่ในคอร์สนะคะ ก็จะไม่ได้พาใส่สารเสริม เนื่องจากว่าหนึ่งเลยนะหนึ่งเลยคือตัวก้อยเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งต่างประเทศเนี่ยมันจะหาซื้อพวก เอส พี อะไรแบบนี้คือยากมากแทบจะไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยคิดค้นดัดแปลงสูตรนะคะ ให้มันไม่มี เอส พี ขึ้นมาเนาะ อันนั้นก็จะเป็นชิฟฟ่อนนะคะ โอเคไหม แล้วก็จะมีสปันเค้กด้วยแหละที่สอนในคอร์สเค้กสไตล์ฝรั่งนะ แต่ว่าวันนี้เรามี เอส พี แล้วก็จะใส่เข้าไปสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนหนึ่งสูตรนะ เอส พี ก็จะช่วยให้ ให้เนื้อเค้กนะคะ มีความ นุ่มนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ มันจะมีความนุ่มนะ ความนุ่ม ความแบบ เป็น นี่นุ่มเป็นปุยๆแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้นะ คือใส่นิดเดียวนะ หนึ่งส่วนแปดช้อนชาใส่แบบใส่นิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไปตีโอเคไหมใส่ลงไปในนี้อยู่ในนี้มีอะไรบ้างมีไข่และก็น้ำตาลค่ะแล้วเราก็จะเอาไปตีค่ะก็จะใส่ใน เครื่องตีแบบนี้ค่ะ เราจะตีน้องไปประมาณห้านาทีนะคะทุกคนคือจับเวลาไว้เลยจะตีไข่กับน้ำตาลเนี่ยนานห้านาทีเลยนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลนานในห้านาทีเนาะ แล้วทีนี้นะคะในระหว่างห้านาทีเนี่ยเราสิ่งที่เราจะทำคือเราก็จะมาละลายนะคะเนยนะเราจะมาละลายเนยกับนมนะคะอยู่ในนี้นะมีนมทั้งหมดยี่สิบกรัมนะคะมีนมยี่สิบกรัมแล้วก็เนี่ยก็จะเอาเนยนะ ใส่ลงไปเวลาที่ก้อยทำขนมนะคะ ก็คือจะชั่งรวมไปแบบนี้กดให้มันเป็นศูนย์นะแล้วก็เอาเนยอุณหภูมิห้องนะคะ เนยอุณหภูมิห้องที่จริงเนยจากตู้เย็นเนยแข็งๆก็ได้แหละ เนยสี่สิบกรัมจะได้หอมๆสี่สิบกรัมนะคะ ใส่เข้าไปเลยถ้าเป็นเนยจากตู้เย็นนะคะแบบเนยแข็งเลยก็ให้ปาดนะคะเฉือนเนยออกมาเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆอ่าโอเคประมาณนี้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะประมาณนี้นะถ้าเป็นเนยเย็นเนยแข็งนะ เพราะอะไรมันจะได้ละลายได้ทีเดียวนะคะเราจะเข้าไมโครเวฟแค่ทีเดียวคือสามสิบ วินาทีแค่นั้นพอเลยอุณหภูมิในไมโครเวฟ ประมาณห้าร้อยวัตต์อะนะคะ พอเราละลายมาแล้วนะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วน้องก็จะได้เป็นแบบนี้นะอ่ะพอเราตีไปนะประมาณสัก สี่นาทีห้านาทีนะคะ น้องก็จะได้เหลวๆแบบนี้นะคะอันนี้คือไข่ตีไข่กับน้ำตาลจนขึ้นฟูแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำคือยังไงรู้ไหมเรานะคะก็จะใส่แป้งลงไปนะคะอยู่ในนี้นะคะจะมีแป้ง แป้งเค้กนะคะ มีแป้งเค้กแล้วก็มีเกลือเท่านั้นเองค่ะ แป้งเค้กแล้วก็เกลือนะคะผงฟูเอ่อถ้าไม่ใส่ก็จะไม่ได้แบบฟูมากนะคะ คือถามว่าไม่ใส่ผงฟูได้ไหมก็ได้แหละ อันนี้ก็ไม่ใส่นะคะเราจะร่อนนะอยู่ในนี้นะคะร่อนแป้งเนี่ยทั้งหมดสามรอบซึ่งอันนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วถ้าเราอยากจะใส่ผงโกโก้นะคะใส่เป็นผงมัทฉะ หรือว่าอะไรก็คือให้ใส่ตรงนี้ได้เลยนะแต่อันนี้ก็ก็จะทำเป็นรสวานิลานะคะไม่ได้ใส่พวกผงโกโก้อะไรเนาะ ก้อยก็จะ ร่อนนะคะซึ่งอันนี้ร่อนมาแล้วนะ อันนี้คือรอบที่สามถูกต้องไหมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเตรียมน้องที่ละลายมาแล้วเนี่ยเอามา แบบนี้คนก่อนนี่อีกนิดนึงเราจะตักแป้งนะที่ร่อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปด้วย เปิดที่สปีด หนึ่งเบอร์หนึ่งนะเบอร์เบาสุดตักแป้งนะคะแล้วก็จะค่อยๆ ใส่ลงไปทีละช้อนแบบนี้ เดี๋ยวถ้าใส่ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นก้อนได้แล้วก็จะในขณะเดียวกันนะคะก็จะสลับเนยลงไปด้วยแบบนี้ใส่แป้งแล้วก็ใส่เนยลงไปแบบนี้นะคะ สูตรนี้คือหอมเนยเวลาที่ทำขนมนะถ้าเราใช้เนยแท้แบบนี้ค่ะตัวขนมก็จะ หอมรสชาติดีนะคะมีรสชาติที่ดีขึ้นนะอ่ะก้อยก็ใส่ลงไปเลยแป้งต้องร่อนนะ ถ้าไม่ร่อนขนมจะไม่ฟูเพราะว่าเราตีไข่กับน้ำตาลรวมกันนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเทเนยลงไปนะคะ เทเนยลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะพอนะเราจะไม่ได้ตีนานนะคะพอนะพอใส่เนยกับ ตัวแป้งลงไปทั้งหมดเนี่ย พอเลยนะทีนี้มันก็จะมีนะคะตัวแป้งเนี่ยติดขอบโถนะมันจะมีพวกแป้งนะติดขอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะเอา ไม้อันนี้นะคะตะกร้อมือเนี่ยคน แล้วก็สะบัดแบบนี้ เราจะไม่ได้ตีนานนะ เพราะเดี๋ยวตัวไข่จะยุบนะคะถ้ายุบเนี่ยเค้กจะไม่ฟูนะ ทีนี้นะคะเราก็จะบีบลง ตัดไปค่ะใส่ถุงบีบนะเนื้อคัพเค้กนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ จะบีบลงไปเลยนะคะ เราก็จะนำเข้าอบนะคะประมาณสักยี่สิบห้านาทีนะไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะบนล่างแล้วก็ปิดพัดลมนะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวก้อยนะคะจะพาตีครีมนะวิปปิ้งครีมให้ใช้ non-dairy ใส่เข้าไปสามร้อยกรัมค่ะ ก็จะใส่เข้าไปหนึ่งช้อนชาค่ะเออหนึ่งช้อนโต๊ะซึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยมันปริมาณสามสิบกรัมนะ ถ้าใครไม่ชั่งก็คือใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะสามสิบกรัมค่ะ เสร็จแล้วนะสิ่งที่เราจะใส่ต่อไปนะคะที่ใช้นะคะยังไม่ได้ลองใช้เนาะ เราก็จะใส่น้องคนนี้นะคะไป ใส่ตัวนี้นะ ยี่สิบ กรัมนะคะ เราจะมาดูความแตกต่างของ กรีกโยเกิร์ตนะคะ คือกรีกโยเกิร์ตเนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีมครีม มันจะไม่ได้เหมือนโยเกิร์ตธรรมชาติที่อยู่ไทยโยเกิร์ตธรรมดานะคะ ที่มีเป็นน้ำน้ำนะ ถ้าอันนี้นะคะมันจะตีได้ง่ายกว่านะ แล้วตัว ตัว เพราะว่าบางยี่ห้อน้องก็จะมีน้ำนะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ไม่มีน้ำนะคะ ดีมาก ใส่เข้าไปเลย คือใส่เยอะมาก เพราะว่าต้องการให้ เพราะว่าเค้ก ตัวนี้นะคะ ครีมตัวนี้ก็คือเป็นกรีกโยเกิร์ตนั่นเองนะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะมา ตีครีม ซึ่งเราจะตีนะนานหนึ่งนาที ด้วย speed เร็วสุดแล้วก็แรงสุดนะคะ เวลาที่ตีวิปนะคะ เอางี้ก็จะเล่าให้ฟังว่า คือถ้าเราจะตีครีมนะ เราไม่ต้องเอไป fix ที่จับเวลานะคะ สมมุติสูตรคนนี้บอกว่าให้ให้จับเวลานะ อย่างที่ก้อยสอนในเค้กชิฟฟ่อน basic ชิฟฟ่อนใช่ไหมคะ ก้อยสอนว่าให้จับเวลานานหนึ่งนาทีค่ะใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยเครื่องตีเนี่ยของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ แรงกำลังวัตต์นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องไซส์เดียวกันนะ แต่กำลังเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ สิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ ของก้อยเนี่ยหกปีนะคะ หก ปีน้องก็ยังฟิตเปียอยู่นะคะ น้องยังแบบแข็งแรงมากๆ เห็นไหมก้อยตีก้อยว่าน่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ ตั้งยอดสวยแบบนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราจับด้วยความรู้สึก ถ้าเรานะคะเป็นมือใหม่นะคะ ให้เราดูให้เราดู แบบนี้ให้เราดูมันจะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ถ้าเราตีนานมากเกินไปจนมันแข็งทำยังไงคะ ถ้าตีเกินอ่ะสมมตินะ มือใหม่อะค่ะ จับยังจับยังจับไม่ได้อะค่ะ ว่ามันต้องตีไปเท่าไหร่กันแน่ แล้วมีวิธีแก้ไหมคะ ถ้าเราตีนานเกินไป คือไม่เนียนแล้วนะคะ มีวิธีแก้สำหรับวันนี้คือเราเรียนหลักสูตรวิปปิ้งครีมนะคะ ไม่พูดถึง butter นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องจำเรื่อง butter นะคะ จำแค่วิปปิ้งครีมนะคะ ถ้าเราตีนานเกินไปนะ น้องจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้ละ มันจะเป็นก้อนแบบ แข็งๆนะคะ ฟูมากๆ ฟองอากาศเยอะจัด วิธีแก้หยุดตี และก็เอาครีมที่มันเหลวๆตรงเนี้ยเทลงไป เทลงไป และเอาตะกร้อมือนะ อันนี้มันใหญ่เกินไปนะคะ เอาตะกร้อมือตะแกะที่คนเค้กนะคะ ค่อยๆตะล่อม ค่อยๆคน คนประมาณนี้นะ ดูความรู้สึก ดูมือของก้อยนะ คนแบบนี้นะ นี่นะ เวลาที่เราตีเกินไปแล้วนะคะ เราจะเอาตะกร้อมือเนี่ย คนแบบนี้ ประมาณนี้พอ คนสักสี่รอบนะ น้องก็จะกลับมาเนียนเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะ ความมหัศจรรย์ของ non dairy นะคะ แล้วก็กรีกโยเกิร์ตนะ ดูค่ะ โอเค ทุกคน ถ้าเกิดว่าจะบีบแบบครีมขาวๆแบบนี้เลยก็ยังได้นะ เนี่ยค่ะ ถ้าจะเอาอันนี้บีบไปเลยก็ยังได้แหละ แต่เดี๋ยวจะพาทำเทคนิคหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เคยสอนไปแล้วแหละ แต่ใครที่มาใหม่ก็ลองดูกันนะคะ ก็คือจะเป็นเทคนิคเหมือนน้องยูนิคอร์นน่ะเนาะ มาเราผสมนะ วิธีผสมคืออย่างนี้นะคะ อืม มันจะไม่ได้บี้ลงไปนะ วันนั้นสอนทำบัตเตอร์ครีมนะคะ ใครที่ยังไม่ ใครที่ยังไม่ดูนะ ไปดูใน YouTube หรือว่าดูย้อนหลังนะคะ ที่หน้าเพจนี่แหละ สอนการผสมสีนะ ทำเค้กตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือก้อยทำเป็นโมเดลขึ้นมานะคะ อันนี้นะ โอเคไหม การผสมสีเนี่ยของวิปเนี่ย เราจะทำแบบนี้นะคะ คือคว้านจากข้างล่าง แล้วก็คือเป็นการตะล่อมอะค่ะ คว้านขึ้นมา แล้วก็ แล้วก็ตะล่อมลงไปแบบนี้ มันจะเป็นการ ทำเหมือนมาการองอะนะคะ แบบนั้นเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเป็นหัวบีบ หนึ่ง เอ็ม เสร็จแล้วนะ ทำเทคนิคเหมือนเดิม แต่ว่าเทคนิคที่ทำพาทำน้องยูนิคอร์นเนี่ย มันไม่ใช่วิปเนี่ยนะคะ มันคือเป็น butter แต่ถามว่าอันนี้ใช้ได้ไหม butter ทำได้ไหม เออวิปทำได้เหมือน butter ไหม ทำได้นะคะ ก็ใส่สีลงไป สีสวยไหมทุกคน สีสวยมาก ก็ใส่สีลงไป ก็ก็จะรีดแบบนี้ แล้วก็ก็จะเอาใส่นะคะ สวมลงไปในโถโถเหมือนเดิม แล้วก็ก็จะทำแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ก็จะเอาครีมนะคะ ที่มันอยู่ในเนี้ยนะ เอาครีมเนี่ยที่ขาวๆเนี่ยนะคะ ที่มันอยู่ในตรงเนี้ย ใส่เข้าไป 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 ใส่เข้าไปแบบนี้ เราก็จะทำการบี้แบบนี้นะคะ คือจะบีบแบบ ง่ายๆนะ อ่ะ ก้อยต้องการให้สีขาวมันโชว์มากกว่านี้นะคะ ทุกคนวันนั้นที่ก้อยพาบีบคือเป็น บัตเตอร์ครีมใช่ไหม แต่นี่คือน้องวิปปิ้งครีมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ บีบแบบนี้นะคะ เราก็จะวางลงไปหัวบีบนะ แล้วเราก็จะหมุน ค่อยๆหมุนนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นมาแบบนี้ ทำเป็นพีระมิดนะคะ แล้วก็ออกมาแบบนี้ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ง่ายไหม ก็ว่าก็ ไม่ได้ยากนะ บีบให้มันแบบวนๆขึ้นมานะคะ อีกรอบนะ บีบลงไปนะคะ ใครที่จะถนัด ใครที่ถนัดที่จะบีบ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะจับขึ้นมาก็ได้นะคะ วางลงไปนะ วางหัวบีบลงไปแบบนี้นะคะ ตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะคะ บีบนะ ยกขึ้นมานิดหนึ่งนิดเดียวพอนะคะ ให้หัวบีบเนี่ยมันพ้นจากตัวเค้ก โอเคไหม ให้ครีมมันไปแตะตัวเค้กแล้วใช่ไหม บีบยกมือขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆวน จังหวะที่วนนะคะ ก็ยกมือด้วยนะ ยกมือด้วยนะคะ ยกขึ้นด้วยแล้วก็วนวนวนจะเอาสูงแค่ไหนนะคะ สามสี่ ชั้น พอเสร็จแล้วก็เอาออกแบบนี้นะคะ จะค่อยๆทำนะคะ สีคือก้อยชอบมาก เราบีบแบบนี้ค่ะ ดูนะ เดี๋ยวนะก้อยก็จะ ทำแบบนี้นะ บีบแล้วก็ยกมือขึ้นมา เห็นไหม จะเห็นว่าหัวบีบเนี่ยมันลอยขึ้นมาจากตัวเค้กนะคะ จากนั้นก็หมุนวนค่ะ จากซ้ายมาขวาค่อยๆวน แล้วก็จะให้ครีมเนี่ยมันชิดกันนะ เวลาที่จังหวะที่เราวนเนี่ย เห็นไหมตัวครีมมันจะชิดกัน แล้วจังหวะที่วนเนี่ยนะคะ มือก็ยกขึ้นมาด้วย ให้ครีมมันลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พอหอม หอมโยเกิร์ตมาก หอมมาก นี่จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มาค่ะ ก้อยก็จะใส่หลุมคัพเค้กแล้วก็จะตกแต่ง พาตกแต่งกันนะคะ เดี๋ยวพับก่อนนะ มันก็เป็นกล่องคัพเค้กแบบธรรมดาเรานี่แหละค่ะ พิมพ์หาใน Shopee นะว่ากล่องคัพเค้กนะ ใครที่แบบทำ เสร็จแล้วนะ ก็จะเอาเข้าไป คือที่จริงถ้าใครเป็นมือใหม่นะ ให้ เอาตัวคัพเค้กใส่เข้าไปก่อน แล้วค่อยบีบทีหลังเนาะ เอาคัพเค้กใส่เข้าไปก่อน แล้วค่อยบีบทีหลัง นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็แบบ กดลงไปนิดนึงประมาณนี้ คือแค่นี้ก็สวยแล้วอะ หอมครีมโยเกิร์ตนะ เอาสูตรไปทำนะคะ อันนี้นะ ใครจะจะ ทำก็คือ ปิดกล่องนะคะ ใส่กล่องแล้วก็ใส่ในตู้เย็นนะ ก็จะอยู่ในข้างนอกประมาณสักสามวันนะ เป็นครีมนะคะ สามสี่ วันเนาะ ถ้าเกิดตกแต่งด้วยผลไม้สดก็ต้องดูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้เราก็ห้ามเฉือนนะคะ ห้าม ห้าม ห้ามปาด ห้ามแบ่งครึ่งนั่นเองนะ ถ้าแบ่งครึ่งเนี่ยหน้าก็จะดำเร็วเหี่ยวเร็วประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ทั้งลูกไปได้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดจะแบ่งครึ่งจริงๆนะคะ ก็จะมีเทคนิคคือเราก็จะใช้ เจลาตินนะมาเคลือบนะคะ เคลือบเพื่อที่จะให้ตัวหน้าของผลไม้เนี่ยยังดูสดคงความสดอยู่เนาะ เดี๋ยวว่างพามาทำนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วจริงๆนะคะ ไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะ ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ รักแล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ วันนี้ต้องเดินมาปิดไลฟ์เองนะคะ ไปแล้ว